สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ insurverse Digital Lawyer ค่ะ รู้ทันเรื่องประกันรถใกล้ตัวจากทนายยุคดิจิทัล ที่จะทำให้คุณนะคะ เข้าใจเรื่องกฎหมายและประกันรถในชีวิตประจำวันแบบง่ายๆ ผ่านมุมมองนักกฎหมายยุคใหม่ค่ะ ดาวนะคะเป็นทนายความค่ะ วันนี้มาให้ข้อมูลนะคะ รวมถึงจะมาพูดคุยเรื่องเกี่ยวกับกฎหมาย แล้วก็ประกันภัยในชีวิตประจำวันที่หลายๆคนนะคะ อาจจะยังไม่รู้หรือว่ายังไม่แน่ใจ แต่ว่าเรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆในการป้องกันตัวเราเองและก็รถที่เรารักค่ะ และใน EP แรกนะคะ ดาวขอพูดถึงประเด็นจากข่าวที่เป็นกระแสดังเมื่ออาทิตย์ก่อน มีหญิงสาวรายหนึ่งค่ะ ถูกขโมยรถกลางห้างดังกลางวันแสกๆ หลังจากที่เขานะคะจอดรถทิ้งไว้ให้กับน้องแมว แล้วก็ลงไปซื้อของ กลับมาอีกทีนึงค่ะ รถเนี่ยถูกขโมยไปต่อหน้าต่อตา หลายคนนะคะอาจจะอยากรู้ว่าถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นแล้วจะต้องทำยังไงบ้าง ดาวลิสต์ประเด็นที่น่าสนใจที่เจ้าของรถต้องรู้มาฝากกันค่ะ สิ่งแรกที่เจ้าของรถจะต้องทำเลยนะคะ ก็คือตั้งสติค่ะ หลังจากนั้นให้รีบไปแจ้งเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย ให้ตรวจสอบกล้องวงจรปิด และก็ข้อมูลที่เกี่ยวข้องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวันเวลาสถานที่ที่เกิดเหตุ หลังจากนั้นให้รีบแจ้งความว่ารถหายนะคะ แนะนำค่ะว่าให้ไปแจ้งความว่ารถหายยังสน.ในพื้นที่ที่รับผิดชอบในเขตนั้นค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะก็คือการเตรียมเอกสารที่จำเป็นสำหรับใช้ในการแจ้งความนะคะ ข้อที่1เลยค่ะก็คือสำเนาทะเบียนรถนะคะ รวมถึงให้ข้อมูลที่เกี่ยวข้องค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทะเบียนรถ รุ่น สี รวมถึงสิ่งของที่มีค่าที่อยู่ในรถทั้งหมดให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจทราบด้วย 2 ค่ะ บัตรประจำตัวประชาชนของเจ้าของรถ 3 กรมธรรม์ประกันภัย หลังจากที่มีการแจ้งความแล้วนะคะ เจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะ ก็จะมีการออกใบแจ้งความให้ ซึ่งใบนี้นะคะมีความสำคัญมากๆ ในการที่เราจะใช้ดำเนินการต่อกับบริษัทประกันภัยค่ะดาวแนะนำนะคะว่าให้เจ้าของรถทุกคนถ่ายสำเนาสมุดทะเบียนรถหน้าแรก รวมถึงหน้าที่มีลายเซ็นเจ้าของรถเก็บไว้ในโทรศัพท์มือถือนะคะ เพราะว่าอันเนี้ยเรามีความจำเป็นที่จะต้องใช้ประกอบการแจ้งความค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ไม่แนะนำให้เจ้าของรถเก็บสมุดทะเบียนรถตัวจริงไว้ในรถ เพราะป้องกันกรณีที่เราถูกขโมยรถไป มิจฉาชีพบางรายค่ะ อาจจะมีการใช้สมุดทะเบียนรถของเรานะคะ ไปทำธุรกรรมฉ้อโกงค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการกู้ยืมเงินโดยใช้สมุดทะเบียนรถเป็นหลักประกัน หรือว่าโอนกรรมสิทธิ์รถยนต์โดยที่เจ้าของรถยังไม่ได้ให้ความยินยอมค่ะ
สำหรับผู้ที่ทำการขโมยรถยนต์ของผู้อื่นก็จะมีความผิดฐานลักทรัพย์ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 334 ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปี และปรับไม่เกิน 60,000 บาท ยิ่งไปกว่านั้นถ้าเกิดว่าขโมยรถตอนกลางคืน แบบนี้โทษก็จะหนักขึ้นค่ะ เพราะถือว่าเป็นการลักทรัพย์ยามวิกาล มีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 335 อนุ 1 ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ 1 ปีถึง 5 ปี และปรับตั้งแต่ 20,000 บาทถึง 100,000 บาท
นอกจากวิธีการรับมือเมื่อเกิดเหตุแล้วนะคะ หลายคนคงนึกต่อค่ะว่า ถ้าเกิดว่ารถหายแบบนี้ประกันจะจ่ายไหม ประกันรถยนต์จะครอบคลุมทั้งหมดหรือไม่นั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าประเภทของประกันภัยที่ผู้เอาประกันได้เลือกใช้นั่นเองค่ะสำหรับประกันภัยรถยนต์ชั้น1ค่ะจะครอบคลุมกรณีการโจรกรรมทั้งหมดและมีการจ่ายค่าสินไหมทดแทนเต็มจำนวนตามที่ระบุไว้ในกรมธรรม์ค่ะไม่ว่าจะเป็นการขโมยรถยนต์ทั้งคันหรือว่าชิ้นส่วนรถเช่นกระจกมองข้างหรือว่าแม็กล้อนะคะแต่ว่าจะต้องมีการแจ้งความค่ะภายในระยะเวลา 24 ชั่วโมงและจะต้องมีการยื่นเอกสารประกอบการขอเคลมนั่นก็คือใบแจ้งความนั่นเองค่ะแต่กรณีจากที่เป็นข่าวค่ะที่หญิงโดนขโมยรถยนต์นะคะหลังจากที่เขามีการจอดรถทิ้งไว้แต่ไม่ได้ทำการดับเครื่องยนต์แล้วลงไปทำธุระส่วนตัวพฤติการแบบนี้อาจจะถือได้ว่าเป็นการที่ขาดความระมัดระวังในการใช้ทรัพย์และก็อาจจะถือได้ว่าเป็นความประมาทที่เกิดขึ้นจากตัวเราเองแบบนี้ค่ะบริษัทประกันภัยมีสิทธิ์ที่จะไม่ต้องรับผิดชอบในความสูญหายที่เกิดขึ้นตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 879 ค่ะสำหรับประกันภัยชั้น 2 บวกนะคะจะครอบคลุมกรณีที่รถยนต์ถูกขโมยทั้งคันไม่ครอบคลุมการขโมยชิ้นส่วนของรถหรือว่าอุปกรณ์เสริมค่ะในขณะที่ประกันภัยชั้น 3 และ 3 บวกนะคะจะไม่ครอบคลุมกรณีการขโมยรถเลยไม่ว่าจะเป็นทั้งคันหรือว่าชิ้นส่วนรถใดๆก็ตามค่ะ การป้องกันการถูกขโมยรถก็มีความสำคัญไม่แพ้กันค่ะเราควรที่จะใช้ความระมัดระวังในการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นค่ะไม่ควรจอดรถในที่เปลี่ยวโดยเฉพาะคนที่มีความจำเป็นจะต้องจอดรถในเวลากลางคืนนะคะแนะนำนะคะว่าให้เลือกที่จอดรถที่มีความปลอดภัยไม่ลับตาผู้คนค่ะเพื่อป้องกันการถูกขโมยรถโดยง่ายและแม้ว่าเราจะจอดรถในที่ที่มีคนพลุกพล่านก็ตามนะคะการที่เราจะลงจากรถค่ะควรที่จะมีการดับเครื่องยนต์ทุกครั้งล็อกรถให้สนิทนะคะและค่อยไปทำธุระส่วนตัวค่ะ หวังว่าข้อมูลที่ดาวแชร์นะคะจะช่วยให้เข้าใจขั้นตอนและวิธีการที่ถูกต้องเมื่อเกิดเหตุการณ์รถหายและจะช่วยป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์เหล่านี้กับคุณได้นะคะถ้าไม่อยากพลาดข้อมูลดีๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามเพจ Insurverse ไว้นะคะแล้วพบกันใน EP หน้าค่ะ